I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet?
สวัสดีค่ะ NootZa channel นะคะ ก็จะมาสอนนะคะวิธีการทำอินโทรง่ายๆนะคะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ ก็เข้าไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์นะคะคำว่า อินโทรฟรี ตามนี้เลย แล้วมันก็จะมีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ ลองเลื่อนๆดูนะคะ เอาที่เราชอบชอบมากที่สุดนะคะ ในคลิปหนึ่งที่เขาแจกแล้วแต่นะคะ มันก็จะมีมากมีน้อย บางอันก็มีหก บางอันก็มีสิบ ให้เราเลือกนะคะ ถ้าชอบคลิปไหนก็ก็ คัดลอกลิงก์อะค่ะ ของคลิปนั้นเลย นี่นะคะ คัดลอกลิงก์ แล้วก็เข้ามาที่แอปนี่นะคะ ใช้คู่กับแอปนี้ก็คือ Video Tube Player ไปโหลดแอปนี้กันมาก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้นะคะมาวาง แล้วก็จะเพื่อที่จะบันทึกเป็นวิดีโอนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาไปตัดต่อใน KineMaster ได้นะคะ มันก็เป็นแอปฟรีนะคะ มันก็จะมีโฆษณาบ่อยนะคะ แต่ก็ไม่นานนะคะ นี่แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะคะเพื่อนๆ ทำตามนี้เลย โฆษณาค่ะ แล้วก็มาเลือกนะคะว่าจะเอาเท่าไหร่ แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็จะเอาเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ ค่ะ แล้วก็พอดาวน์โหลดแล้วนะคะ มันก็จะไปอยู่ในวิดีโอของเรานะคะ แล้วเราก็เข้าไปใน KineMaster ได้เลย แล้วก็ตั้งเป็น สิบหกต่อเก้า นะคะ แล้วก็เลือกที่เราโหลดเมื่อกี้นะคะ อืม มาแล้ว แล้วเราก็มาดูนะคะว่าเราจะเลือกอันไหน ที่เราดูไว้นะคะ ที่เราชอบ เราก็จะมาตัด เอาเฉพาะอันที่เราต้องการนะคะ นี่นะคะ ก็จะใช้เป็นอันนี้ จะมาทำให้ดูนะคะ วิธีการตัด เราก็กะให้พอดีนะคะ แล้วก็ตัดไปทางขวา นี่ก็ตัดไปทางซ้ายนะคะเพื่อนๆ ให้มันพอดี ก็จะได้แล้วค่ะ แล้วเราก็มาตกแต่ง โอเคแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ตัวหนังสือ ก็คือชื่อช่องของเราเอง อันนี้ก็ใส่ชื่อช่องของนี่ไปก่อนนะคะ เป็นตัวอย่าง nootZa channel ค่ะ แล้วก็ไปตกแต่งตัวหนังสือเลยนะคะ ใส่สี แล้วก็เลือกฟอนต์ค่ะ เอาที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา มีเยอะมากเลยค่ะ จัดแต่งให้เหมาะสมนะคะ อันนี้ก็เป็น มีอะไรให้เล่นเยอะมากเลยค่ะ ลองเล่นดูนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ใส่ขอบ ก็จะดูที่ขึ้นมาเลย อืม แล้วก็ใส่ปุ่มติดตาม ก็จะดูไม่ธรรมดานะคะ มันก็จะดูมีอะไรนะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เมื่อเสร็จแล้วก็กดบันทึกเลยนะคะทุกคน แล้วก็มาเลือกอันนี้แล้วก็เลือกแล้วก็ Export เลยค่ะ คลิปสั้นๆนะคะ ก็รอแป๊บเดียวไม่นาน เรียบร้อย แล้วก็รอสักครู่ ได้แล้วค่ะ ก็มาดูเลย แค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ